ค่ะวันนี้ก็ทำตามอันนั้นแล้วนะคะ ที่เขาบอกว่าต้องทำคลิปโปเกมอนอีกครั้งหนึ่ง เราจะไปดูกันเลยไป นี่ก็คือโปเกมอนที่เราทำไปมา ตั้งแต่ตอนที่เรายังปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวพี่จะย้ายไปนู่นก่อนแป๊บนึง พี่จะไปนู่นก่อน มาแล้ว
แน่นอนของพี่อ่ะ
นะคะ นี่นะคะ นี่ก็คือโปเกมอนที่เราสะสม
เอาผมเป็นน้องนะครับ
อันนี้ก็คือ น้องนะ
ผมเป็นน้องนะ ช่องรัสยานะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ
นี่ก็คืออยู่กับ พี่รัสยา
เพิ่งไปได้ตัวใหม่มา
ใช่ค่ะ อันนี้เราจะแค่มานับดู ถึงว่าจะถ่ายคลิปอันเก่าไปแล้วนะคะ แต่ว่าเราจะมา โชว์อดโชว์ไม่ได้นะคะ เรื่องตัวนี้มันมีความสามารถอะไร เดี๋ยวให้พี่เติ้ลไปเล่ากันเลย ไป เล่า
อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวอาเซอูนะครับ เพราะว่ามันขยับขาขยับแขนแล้วมันเก่งนะครับ มันเป็นโปเกมอนในตัวตำนานแล้ว มันเป็นผู้สร้างโลกนะครับ แล้วมันเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นเทพม้านะครับ เทพม้าก็เป็นผู้สร้างโลก ผู้สร้างโปเกมอนนะครับ
งั้นสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ ถ้าวันนี้พี่เติ้ลว่าง เดี๋ยวจะให้น้องเขาเล่าให้หมดเลยได้ไหมคะ เล่าประมาณ3ตัว นี้ตัวที่1ไปแล้วเหลืออีก2ตัว งั้นให้เล่าเรื่องตัวนี้ไปเลยนะคะ ไป